แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่ เอาไงต่อทีนี้ สมมติเราไปถามกูรูถามว่า ผมจะทำกาแล็กซี่มุกทองทำไงครับ ขอบคุณคุณกนกพลครับสำหรับหัวใจส้ม ผมจะทำกาแล็กซี่มุกทองทำไงครับเอาอะไรเข้าอะไรครับเขาก็บอกว่าเอากาแล็กซี่เข้ากับ copper เขาบอกแค่นั้น แล้วก็จะได้เป็น กาแล็กซี่มุกทอง แต่จริงๆไม่ได้ จริงๆไม่ได้ มันได้แหละแต่มันต้องอีกสักพักหนึ่งจึงจะได้ ขอบคุณเบิร์ดครับสำหรับ แสงสว่างครับ มันไม่ได้ เพราะว่า ไอ้ copper ครับที่มันยีนที่ค่อนข้างจะเด่น มันรองมาจากสีเขียว ไอ้ส่วนกาแล็กซี่นี่มันด้อยจนแบบเกล็ดมันเป็นสีใสแล้ว ที่มันเป็นมุกเป็นมุกมุกครับเพราะว่ามันขอบคุณคุณเบิร์ดครับสำหรับ แมว มันเป็นมุกมุกมุกนะครับแล้วก็มันจะมีสีใสจนมองเห็นสีเนื้อเห็นไหมเนื้อมันสีแดงสีดำ เพราะเนี่ยครับ แสดงว่าเกล็ดมันเป็นยีนด้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเอากาแล็กซี่ไปผสมกับ copper ลูกออกมาเป็น copper 100% ทุกตัวเป็น copper หมดแต่ไอ้ copper ตัวนั้นครับมันไม่ใช่ copper แหละ ถึงบางทีเราไปซื้อ copper ถึงพ่อค้าเขามาขายบอกว่า copper ต้องถามพ่อค้าด้วยว่ามันเป็น copper จริงไหมหรือว่าเป็นปลาทิ้งจากคอกมุกทอง เพราะมุกทองปลาทิ้งคือเป็น copper นะ แต่ถ้า copper จริงๆมันก็มี copper แท้ๆครับ ถ้า copper แท้ๆเอาเข้ากันมันจะได้ copper แต่ถ้าเป็นพวกปลาหลุดมาจากคอกมุกทองเป็น copper เอามาเข้ากันมันจะไม่ได้ copper มันจะได้สีขาวๆสีแบบเป็นแฟนซี เพราะมันมียีนแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นพอเข้ารอบแรกได้เป็น copper แต่มันไม่ใช่ copper มันคือ copper แต่มีสายเลือดโค้อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นรุ่นต่อไปลูกออกมา เขาเอากาแล็กซี่ใส่อีก ลูกออกมาเอากาแล็กซี่ใส่อีกลูกออกมากาแล็กซี่ใส่อีกลูกออกมากาแล็กซี่ใส่อีก ใส่ไปเรื่อยๆครับใช้เวลาประมาณ2 ถึง 3 ปี ทีนี้เกล็ดมันจะเริ่มเปลี่ยน ทีละรุ่นทีละรุ่นรุ่นแรกเป็น copper 100% รุ่นต่อไปเกล็ดมันจะเริ่มไม่ใช่สี copper แล้วเป็นสี copper แหละ แต่อาจจะมีสีขาวแซมบ้าง ลักษณะเกล็ดเริ่มเปลี่ยน ลักษณะเกล็ดเปลี่ยนเพราะว่า copper มันจะไม่ลอก มันจะไม่ลอกสีมันจะไม่เป็นมุกเด็ดขาด เกล็ดมันหนาเพราะฉะนั้นเขาต้องเปลี่ยนทั้งเกล็ดแล้วก็นั่นแหละคือเขาเอายีนด้อยของพวกกาแล็กซี่ไปใส่ ใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆมันเกิดจน พอจนแบบใส่ไปประมาณสัก 2-3 ปี ทีนี้มันเริ่มลอกแล้ว กลายเป็น ไอ้กาแล็กซี่มุกทองบ้างแล้วหลุดมาบ้างแล้ว พอเริ่มหลุดมาบ้างแล้วทีนี้เขาก็จับไอ้นี่เลยครับ ไอ้ที่ว่าหลุดมาเนี่ยเอามาเข้านี่เอาพี่น้องมาเข้ากัน inbreed ก่อน เข้ากันเสร็จลูกออกมา เปอร์เซ็นต์อย่างน้อยก็ inbreed สักพักหนึ่งจนกว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะโอเค 30-40% แล้วทีนี้เขาก็มาทำสองคอก เป็น line breed เพื่อต้องการรักษา ให้มันเป็นสายพันธุ์นี้เพราะถ้าคืน inbreed ต่อไปไอ้เกล็ดพวกนี้มันจะหาย มันคือมันไม่ได้หายไปไหนแล้วมันจะเป็นสีใสมันจะไม่เป็นมุกเพราะฉะนั้นเขาก็เลย ทำ line breed ต่อ นี่แหละ ผสมข้ามสายพันธุ์ มันต้องวางแผนไง